ษัทนิสิตแอนด์พาร์ทเนอร์ดำเนินธุรกิจทางด้านกฎหมายเร่งรัดหนี้สินและบังคับคดี มีความมั่นคงในธุรกิจมามากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ มีสวัสดิการครบถ้วนทำงานเป็นระบบ มีพนักงานเยอะ และพื้นที่ภายในสะอาด ทั้งยังสะดวกสบายต่อการเดินทาง ติด เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้าสายสีม่วงด้วยนะคะ ติดเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ค่ะ เปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปี มากด้วยประสบการณ์การทำงานสูง เพื่อนร่วมงานที่สามารถดึงคุณให้ไปในทิศทางและเป้าหมายเดียวกันค่ะ ตอนนี้บริษัทเปิดรับสมัครบุคลากรเพิ่มในตำแหน่งเจ้าหน้าที่เร่งรัดหนี้สินทางโทรศัพท์นะคะ อายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี วุฒิการศึกษาตั้งแต่ระดับม หก ขึ้นไป ชอบในการเจรจาโน้มน้าว มีใจรักการบริการสามารถสมัครได้ในตำแหน่งนี้นะคะ ปฏิบัติงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เสาร์เว้นเสาร์นะคะ และมีฐานเงินเดือนให้ มีค่าคอมมิชชั่นตามความสามารถเลยค่ะ ตอนนี้ยังมีว่างอยู่หลายทีมเลย หากท่านใดสนใจที่จะร่วมงานสนใจที่จะสมัครสามารถ walk in เข้ามาสมัครได้ที่บริษัททุกวันเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป